สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกับรายการเรื่องเล่าเกมสยองขวัญอีกเช่นเคย กับเรื่องเล่าสยองขวัญของเกม Roblox อีกเช่นเคย กับเรื่องเล่าที่มีชื่อว่า Maul วันหนึ่งผมกับเพื่อนกำลังค้นหาเกมน่าเล่นบนหน้าต่างเกม Roblox อย่างปกติ ก่อนที่ผมจะได้รับข้อความแปลกๆจากบุคคลคนหนึ่ง ในแชทเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Maul ก่อนที่ไม่กี่นาทีต่อมาผมก็ต้องมาตกใจอย่างหนัก เพราะว่าเพื่อนผมแคปภาพส่งมาในแชทว่า Maul มาขอเป็นเพื่อนกับเขา แล้วไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็ส่งข้อความขอเป็นเพื่อนมาหาผมด้วย
สวัสดี
คุณหาชื่อบัญชีของผมเจอได้อย่างไรไม่ตอบกลับมาแต่ส่งลิงก์เกมมาให้ผมและเพื่อนเข้าไปเล่น
เขาไม่
ผมกดลิงก์เกมแล้วพบว่าผมกับเพื่อนมาโผล่ที่เกมของ Maul ซึ่งมันแปลกมากๆโมเดลสิ่งของต่างๆภายในเกมดูเก่าเก็บสุดๆ ซึ่ง Roblox ได้ทำการถอดถอนออกไปแล้ว แต่ทำไมเกมของเขายังมีโมเดลของเก่าๆเหล่านี้อยู่ แล้วในไม่อีกกี่นาทีข้างหน้า Maul ก็เข้ามาในเกมของเขา ก่อนที่เขาจะพูดว่าสวัสดี เชิญเข้ามาในบ้านของฉันสิ พวกนายคือคนที่ฉันกำลังมองหา เราทั้งสองคนต่างตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะพิมพ์ขึ้นมาว่า ขอให้สนุกนะ หลังจากนั้นเขาก็ออกจากเกมไป แล้วจู่ๆมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมาในบ้านของมอลเราทั้งสองคนต่างยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่ จึงตัดสินใจพากันออกจากเกม พอผมไปเช็คการออนไลน์ของเจ้ามอลอีกทีพบว่าเจ้ามอลมันออกไลน์ไปแล้ว นับตั้งแต่นั้นมาผมกับเพื่อนก็ไม่เคยเห็นมอลอีกเลย